สวัสดีครับนี่คือรายการ ChickenGamie บนโลกของเรานั้นมีสัตว์แปลกๆหลายชนิด มีตั้งแต่ยักษ์ใหญ่กินพืช สัตว์ตัวจิ๋วกินเนื้อ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วกว่ามันจะพัฒนาอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็ด้วยเพราะว่ามันมีจุดแข็งที่บางทีคนเราอาจจะคิดไม่ถึง ข้อสงสัยอันนี้สามารถตอบได้จากการคงอยู่ของพวกมันผ่านกาลเวลาอันยาวนาน เพราะสัตว์ส่วนใหญ่พอออกจากไข่หรือหย่านมแม่ไปได้สักพักหนึ่งพวกมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้เลยโดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใคร คลิปจัดอันดับของเราในวันนี้แอดขอนำเสนอชีวิตสัตว์แปลกที่วิวัฒนาการความนิ่งของพวกมันมาเป็นจุดแข็ง จนเป็นสัตว์แกร่ง พอจะนึกออกบ้างไหมครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ขอแนะนำสัตว์ที่ไม่จำเป็นต้องต่อสู้แต่ก็เป็นนักล่าที่น่ากลัว พวกมันล่าเหยื่อโดยใช้กลยุทธ์ซุ่มโจมตีครับ นักล่าที่ยืนรอนิ่งๆ และรอเหยื่อเข้ามาในระยะ จากนั้นก็จัดการเหยื่อนั้นก่อนที่พวกมันจะรู้ตัว แมงมุมใยกลม Orb Weaver Spider อันดับหนึ่งของบรรดาสุดยอดวิวัฒนาการนักล่าที่ไม่ต้องซุ่มตามที่มืด ไม่ต้องเฝ้าเหยื่อ แต่สร้างกับดักที่สัตว์ตัวเล็กๆมาติด แต่ไม่มีทางออกได้ นั่นก็คือพวกแมงมุม เราคงจะเห็นผลงานของพวกมันมาแล้วในบ้านตามชนบทที่มียุ้งฉาง หรือบ้านเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด เจ้าพวกนี้จะใช้เวลาว่างของมันนอกจากการกินอาหารก็คือ เอาเวลาไปสร้างรังของมันนั่นเอง คือถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับพวกมันเลยก็มีแต่จะสร้างรังที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในบ้านอาจจะดูรกรุงรัง แต่ถ้าเป็นรังที่สร้างในป่าจะเห็นได้เลยว่า รูปแบบของใยแมงมุมของแต่ละตัวนั้นมีรูปแบบไม่เหมือนกันเลย ลองดูเจ้าตัวที่ว่านี้ครับ มันคือเจ้าแมงมุมใยกลม พบเห็นได้ทั่วไปตามบ้านทุ่งนาหรือตามป่า แต่ใยสวยๆไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆนัก มาดูปลาตกเบ็ด Anglerfish กันบ้างครับ ปลา Anglerfish หรือชื่อไทยๆว่าปลาตกเบ็ด เป็นปลาน้ำลึกที่อาศัยแสงสว่างบนหัวของมัน เรียกเหยื่อให้เข้ามาหา จากนั้นก็กินโดยที่ไม่ต้องไปตามล่าให้เสียเวลา คำว่า Angler นั้นมีความหมายว่าผู้ตกปลา มันเป็นปลาโบราณจุดแข็งที่พวกมันมีและใช้มานานกว่า 100 ล้านปีนั้นก็คือเบ็ดบนหัวที่พัฒนามาให้ใช้อย่างถูกที่ถูกเวลา เมื่อ100 ล้านปีก่อนใต้ทะเลมักจะมีสัตว์หน้าตาแปลกๆเหมือน monster ว่ายอยู่เยอะ เพราะพวกมันไม่สนใจความสวยงามหรือคิดจะพัฒนาอวัยวะส่วนใดอีกนอกจากเพื่อการมีชีวิตรอด ไม่ต้องมีสีสัน เพราะในน้ำลึกไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด เจ้าตัวที่มีเบ็ดนั้นมีเพียงแค่ตัวเมียเท่านั้น โดยเจ้าเบ็ดนี้ก็คือครีบที่วิวัฒนาการให้อยู่ด้านหน้า เพื่อให้มันงับเหยื่อด้านหน้าได้อย่างสะดวก มีติ่งเนื้อเรืองแสงบนครีบที่มันสว่างได้เพราะแบคทีเรีย Vibrio fischeri หรือแบคทีเรียอื่นๆที่อาศัยอยู่รอบๆติ่งเนื้อเรืองแสง โดยแบคทีเรียจะส่องสว่างเมื่อมีออกซิเจน ติ่งเนื้อเรืองแสงนั้นมีประโยชน์ใช้ได้ดีทุกสถานการณ์ แม้แต่ดึงดูดตัวผู้ แต่ตัวผู้จะไม่โดนงับ เพราะพวกมันรับรู้ตัวเมียได้จากตาขนาดใหญ่และจมูกที่ไว้ใช้ตามกลิ่นฟีโรโมน เมื่อพวกมันมาเจอกันแล้ว ตัวผู้จะกลายเป็นปรสิตตัวติดกับเพศเมียไปจนตาย ตัวผู้ไม่มีความสามารถอะไรเลย เกิดมาเพื่อหาตัวเมียและรอผสมพันธุ์เท่านั้น แถมตัวยังเล็กมากๆ ในทะเลอันกว้างใหญ่จะหาอะไรที่เล็กไปกว่าปากของมันเป็นอะไรที่ยาก แต่เมื่อพวกมันเจอคู่แล้วมันจะไม่มีวันปล่อยให้หลุดมืออย่างแน่นอน พวกมันจะหลอมตัวเองเข้ากับผิวและอาศัยกินอาหารจากเส้นเลือดของตัวเมีย อาศัยเป็นที่กินอาหารและสืบพันธุ์ไปด้วยกันเลย เมื่อตัวเมียพร้อมมีไข่ก็จะสามารถออกลูกได้เลยทันที มีใครอยากสบายเหมือนปลาตัวผู้บ้าง แต่ตัวเมียนั้นไม่ได้รักเดียวใจเดียวหรอกนะครับ บางตัวมีตัวผู้มาเกาะกินและฝังเป็นปรสิตในร่างได้ถึง 8 ตัวเลย ดูสัตว์ล่าเหยื่ออีกตัวครับ มันก็คือกบ Pacman Frog หรือว่า Bullfrog กบนักเหมือบ หรือกบนากบบ้านอาจจะกินสัตว์เล็กๆอย่างพวกแมลงในทุ่งเป็นอาหาร ด้วย skill ลิ้นยาวที่ยืดหดได้เหมือนยาง โดยน้ำเมือกจากลิ้นกบถ้ามันล็อกเป้าหมายอย่างถูกต้องแล้วไม่มีแมลงตัวไหนจะเล็ดลอดไปได้ แต่กบบางพวกก็ไม่กินสัตว์ใหญ่เป็นอาหารยกเว้นก็แต่ Bullfrog หรือว่า Pacman Frog พวกมันอาจจะกินได้ทุกอย่างที่ขนาดเล็กพอจะใส่เข้าปากได้ โชคดีที่เราตัวใหญ่กว่ามันมาก ดูวิธีการที่มันขยับเหยื่อเข้าปากแล้ว ใครตัวเล็กกว่ามันไม่มีทางรอดไปได้เลย ดูเผินๆแม้มันจะไม่หิวแต่ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเกะกะสายตามันแล้วแล้วก็มันจะเขมือบเจ้าสิ่งนั้นหายวับไปในทันที ใครเลี้ยงเจ้านี่แมลงในบ้านไม่มีเหลือนะครับ มันกินได้ทุกอย่างตั้งแต่แมลงสาบยันตะขาบ แน่นอนว่าถ้าเป็นสัตว์นิ่งเงียบรอซุ่มโจมตีเหยื่อนั้น เป็นใครก็ต้องนึกถึงงู สัตว์สายซุ่มอีกตัวที่ใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ พวกมันจะจ้องเหยื่อโดยเข้าใกล้แบบเงียบๆ เมื่อเหยื่อเผลอหรือหลบไม่ทันก็จะกลายเป็นอาหารได้ง่ายๆ แต่สัตว์ที่มันพบเจอบ่อยๆนั้นก็คือพวกหนู หรือว่าสัตว์กระโดด เพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะไวแต่เหยื่อก็พัฒนาตัวเองด้วยการมีประสาทสัมผัสที่ตื่นตัวตลอดเวลา งูจึงไม่ได้กินได้ง่ายๆ ต้องออกแรงเยอะหน่อย บางทีก็พลาดได้ ซึ่งถ้าไม่ซุ่มถูกจุดจริงๆก็อด แต่มีงูบางตัวที่พัฒนาตัวเองด้วยการมีสีสันกลมกลืนไปกับต้นไม้ ปีนต้นไม้ได้เก่งหรือซุ่มเนียนๆไปกับผืนทรายคอยล่าเหยื่อตัวเล็กๆ สัตว์สายซุ่มอีกตัวนั้นก็คือจระเข้และตะโขง มันใช้ความเนียนเป็นอาวุธเจ้าสัตว์โบราณดึกดำบรรพ์ที่บรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน มีหน้าตาเป็นอย่างไรลูกหลานของมันในปัจจุบันก็แทบจะไม่ได้พัฒนาอะไรอีกเลย นอกจากจะมีกรามที่ใหญ่และมีความสามารถในการพรางตัวในน้ำได้ดี สัตว์ที่อยู่บนบกจึงมองไม่ออกเวลาที่พวกมันลอยเข้ามาใกล้ โดยส่วนใหญ่สัตว์ที่เมื่ออยู่ในน้ำแล้วจะเคลื่อนไหวได้เชื่องช้า จระเข้ก็จะได้เปรียบ แต่ก็มีเสือบางชนิดเช่นกันที่มีความสามารถลงไปล่าตะเข้ตัวเล็กๆในน้ำได้ สัตว์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นนักล่าที่น่ากลัวแมงมุมปู ชื่อภาษาอังกฤษนั้นก็คือ White Crab Spider ไม่ใช่ว่าแมงมุมทุกตัวจะเป็นสัตว์นักสร้างกับดัก ยังมีแมงมุมที่ล่าได้โดยไม่ต้องใช้ใยแมงมุมเลยก็มีอย่างแมงมุมปูมันไม่ใช่ปูแต่เป็นแมงมุมที่มีแขนใหญ่เหมือนแขนปู เจ้าตัวนี้บ้านเราเรียกว่าแมงมุมปูขาว เหยื่อของมันมีทั้งผึ้งผีเสื้อ และบางทีเป็นแมลงที่ใหญ่กว่าตัวมันเองการล่าเหยื่อของมันใช้รูปร่างที่กลมกลืนไปกับดอกไม้ หลอกให้แมลงที่มากินน้ำหวานที่ไม่ทันสังเกตต้องกลายเป็นเหยื่อ พวกมันเป็นนักล่าที่มีตัวขาวใสๆ เวลาอยู่นิ่งๆจะดูเหมือนดอกไม้และพวกมันคอยซุ่มอยู่ใกล้ๆดอกไม้ รอเวลาที่พวกผีเสื้อและผึ้งที่หลงเข้ามา สีใสๆของมันนั้นเข้ากันได้ดีกับดอกไม้ทุกชนิดโดยไม่ขัดตาด้วยความที่มันมีร่างกายโปร่งใส สีอ่อนๆ ที่พัฒนามาเพื่อให้กลมกลืนกับทุกสถานที่ ตัวของมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ขนาดลำตัวราวๆ 1.5 เซนติเมตรเท่านั้น ขณะที่ตัวผู้เล็กกว่ากันมาก แต่ถึงแม้มันจะตัวเล็ก มันก็ยังสามารถที่จะล่าผึ้งหรือแมลงที่ตัวใหญ่กว่ามันมากๆได้ ปลาหินหรือ Stonefish ลองนึกภาพดูถ้าเราเดินชิวๆในถนนหรือทุ่งนาทางไปบ้านของเราอยู่ดีๆจู่ๆก็สังเกตเห็นพื้นสั่นไหว มีอะไรอยู่ใต้นั้น วินาทีถัดมาเราเหมือนจะถูกสูบเข้าไปอย่างรวดเร็ว แทบไม่ทันจะกระพริบตาด้วยซ้ำ แต่กว่าจะรู้ตัวเราก็เข้าไปอยู่ในท้องของปลา และมันก็สายไปเสียแล้ว ที่นี่ไม่มีอากาศหายใจและเรากำลังจะตาย ดีนะที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรแบบนั้นที่มันตัวใหญ่กว่ามนุษย์อาศัยอยู่บนโลก เจ้าปลาหินหากเราเดินอยู่ใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยหินและปะการัง ถ้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนก็แทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือปลา นี่เป็นวิวัฒนาการแห่งความขี้เกียจที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ตัวของมันดำคล้ำมีผิวหนังขรุขระ มีทั้งแบบมีเกล็ดและไม่มีเกล็ด จัดเป็นหนึ่งในปลาสุดอันตรายที่แม้แต่มนุษย์ก็ไม่ควรไปแหย่ พวกมันอาศัยอยู่ใต้น้ำ ด้วยความที่มันนิ่งๆเหมือนหิน อาจจะทำให้ใครก็ตามที่ไปสัมผัสถูกพิษที่อยู่ตรงครีบของมัน ได้รับความเจ็บปวดอย่างรุนแรง พิษมีฤทธิ์ยาวนานนับชั่วโมง บางทีเป็นหลายวันครับ ใครได้โดนพิษเข้าไปเป็นจำนวนมากหรือคนที่แพ้อาจทำให้ถึงตายได้เลย น่ากลัวมากๆ ถ้าเดินในน้ำตื้นๆเท้าเปล่าโดนพิษเข้าไปปวดแสบเหมือนผิวหนังเป็นสีม่วงคล้ำ ปลาพวกนี้มีวิธีการล่าที่เหลือเชื่อ ปลาตัวเล็กๆไม่มีโอกาสรอด มันใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็กลืนปลาที่เป็นเหยื่อเข้าปากไปได้ทั้งตัว มาดูปลาค้างคาวปากแดงกันบ้างครับ ในหมู่ปลาก็มีพวกที่รักการแต่งหน้าก่อนออกหากินเหมือนกัน ถ้าเป็นคนนี่อาชีพอะไรนะกลางคืนหน่อยๆจะเจอสาวแต่งหน้าจัดนั่งหน้าร้าน แต่นี่มันปลานะ ไม่รู้วิวัฒนาการมาได้อย่างไรถึงได้มีหน้าตาประหลาดแบบนี้ ปากแดงๆของมันตามข้อมูลว่ากันว่าใช้ดึงดูดตัวผู้ ส่วนครีบของมันนั้นดูเหมือนขามากกว่าใช้ว่ายน้ำ แต่นี่เป็นหนึ่งในปลาที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ตามผืนทรายใต้น้ำ ยิ่งดูยิ่งแปลก ไม่รู้ปลาหรือเต่า มันใช้ครีบของมันเหมือนขาโดยปกติ ถ้ามันไม่คิดจะย้ายที่มันจะใช้ครีบที่เหมือนขาเดินไปตามผืนทราย เมื่อถึงเวลาล่าก็จะยืนนิ่งๆ รอปลาเล็กๆ หรือกุ้งเข้ามาใกล้ และก็พุ่งเขมือบด้วยความรวดเร็วแทบกระพริบตาดูไม่ทัน ถ้าไม่เห็นว่ามันว่ายน้ำได้คงไม่มีใครคิดว่ามันเป็นปลา ยังไงก็ตามวิวัฒนาการจากธรรมชาติก็สร้างสรรค์อะไรแปลกๆที่เข้ากันได้ดีกับสภาพแวดล้อมเหลือเกิน โลกใต้น้ำล้วนเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับที่มนุษย์ก็ยังไม่เคยพบอีกมากมาย ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ